มาเด้อมาเด้อมากินข้าวกับปู่ผ่องนะคะพี่ไทยบ้านนอกนะคะปู่ผ่องยาพาเนาะ พ่อฟื้นก็มาแล้วนะคะกับข้าวก็มีเยอะเนาะขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถิ่นกกอกด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
เกือบหมด
ครับ
กระเป๋าหนูใส่ค้างคนแท้ ดีเด้พี่เกม
ว่าให้เพิ่นล้างมือ
เอาของล้างของข่อยมือ
พ่อน้ำล้างมือแล้วนี่ เดี๋ยวนี่
โทษโทษโทษนะพี่
รถนี่ก็จอดได้พอสามคันผู้นี้มาหาจอดที่เดียว
นี่น้ำล้างมือ
ธรรมดาเลยเว้ยเจ้าทิน
เจ้าทินเจ้าทิน
เจ้าทินก็ธรรมดา
วางครึ่งนึงอยู่
เจ้าทินสาม
ว่า
ว่าคนรถแดง
โอ้เจ้าของ
ไม่รถแดง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อปู่
เจ้าของคนบ่อยู่ครับ
เอาบักพริกสดอยู่บ่ปู่
ต้องถามพระ
มีเงินโอน
ต้องถามพระพี่น้องเอ้ย
ว่าดีแท้แต่แบบ
ไม่ได้
เมื่อกี้
แม่นเหรอเนาะ
เรื่องกันก็เว่าอยู่นี่
เก็บไปก่อนกินข้าวแล้วก่อน
ใช่แล้วนี่ แล้วจะมากินอีกไหม
เฮ้ยกิน3 นาที
ปฏิบัติพระเดี๋ยวอยู่บอกกับเขาปฏิวัติได้นะ
โอ้ก้อย ก้อยปลาสลิดยาย
สุดยอด
บุพาได้เลย
สุดยอดเลยว่ะ
ข้าวเช้าด้วยกันนะคะ FC เด้อนะคะ
ข้าวตรงนี้เลยว่า
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตาม ให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ
เออจ้า
สวัสดีครับ
1 2 3
เอาวันดีมากแบบไรเนาะคือสวยงามเนาะรถ
อย่างสวยนะมันนี่เอากระติบเขามานำอยู่บนเนี่ย
ธรรมดาคือปั่นจักรยานมาเอง
เออคุณมือเดี๋ยวก็พัฒนาไปเลยนะปู่เอ้ย
อ๋อ เดี๋ยวนี้มีอะไรนะ มี
ราชรถไปรับ
มีคนบริการ
เออ มีหลายอยู่นะหนึ่งคันแดงคันนี้สองคันขาวคันโน้นสามคันนี้
โชคดีจังเลย
แล้วแต่จะคันคันไหนใครแน่อยู่ แต่ถนัดที่สุดคือจักรยาน
ขอบ แม่ถินกกอกนะครับ
โอ้
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้ เดี๋ยวเลย
มามา
กินได้
มายายท่านนี้
ปลาส้มแดดเดียวของค่อยทอดระบอกเขามีอยู่ได้ปลาส้มแดดเดียวว่าจะให้ชิม
มาไอแม่มา
ใช้จะทอดแล้วนะ
แม่จะว่าหลายเอายามาให้ลูกทาดีกว่ามา
เออเนี่ยปลาส้มแดดเดียวนะ
แซ่บอร่อย
แซ่บบอก
แซ่บยังมีอร่อย
ใจได้นะ
แซ่บ
จะได้มีแห้งพายมากินเนี่ย
ยุงที่นี่มันเป็นพิษเนาะปู่เนาะ ยุงมันเป็นพิษเนาะนี่มึงแม่นี่
ทอดปั๊บเนี่ยเปื่อยเลย
กินข้าวน้ำเดียวเนาะบ้านที่เมืองหนองเฮาเอากินข้าวน้ำเดียวเด้อ
อีแม่จะบังกล้องลูก ใช่ มันไม่หุ่มบ่แม่
เข้าแล้ว
มันบ่แสบบ่เฮ้ย
แซ่บก็สิแซ่บนะไก่หัวใจแท้
ไม่โอ้แม่คือว่าเป็นแบบนี้
ปลาส้มมันมีสองแบบเนาะ
ใช่
เมื่อวางแผนที่พังสวนมันเลยทุกคนเฮ็ดอิหยังกันเนาะ
วางแผนแล้วบ่ปู
พังเบิด
ขนไม้ลงในรถน่ะขนไม้ยกข้าลง
เอาละปูเอาละ
เขาวางแผนแล้วสิ
เอาละปู
อยู่แยกเลยเนาะ
ปูจ๋าเอาละ
ปูว่าไม่
ก็เว้าเลยแล้วเฮาบ่เห็นนะปูเนาะ เห็นหยัง
ปู
เรื่องเงิน600แล้ว
นี่นะคะ กินข้าวกับปูเด้อค่ะเด้อมาเด้อ
มา
ปูก็กินข้าว
โอ้
มีอยู่ได้ละอันทอดเนี่ย
กินเนาะมันนี่เนาะ
เอาอีกอยู่บ่
ทำโปรโมท
นุ่มนี่ก่อน
โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยว
จะงาม
เอาถ่ายได้เหรอเอาไปถ่าย
ไปถ่าย
มุมนี้กันเนาะ
บ่ได้ไปถ่ายไปอยู่
ถ่ายเรื่อยๆถ่าย
ถ่ายแล้วแล้ว
ก็ขอถ่ายด้วย
มาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำกัน
เอาพี่ไปข้างนอกเองเหรอ
ทอดปลาทอด
มีแต่ที่เขา
แล้วก็บ่อยาก
เห็นรถเสือหอยวางเพิ่นมาเอาตัวหนัก
ไหนครับ
เสือหอยวาง
แล้วมาบ่ได้
เห็นออกไปว่าคอยอยู่ห่างว่ามันรถเพิ่นอยู่ว่ามันอยู่ แต่แม่มันเอาเครื่องหนัก หนักเดี๋ยวมันหนักเลยมา กลับ
ใช้
ไปวางไปเลาะอยู่ห่างไกลไป
บ่ทันได้เห็นลุงเสือเด้
ว่ามันเป็นมาตัวมันรถเป็น
มอเตอร์ไซค์ไปรับกีแต่รถยนต์ไหล
เอ้าเขาก็เล่าข่าวว่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ มาเด้อมาเด้อกินข้าวกินข้าว
นี่จะกลับไปอยู่ที่มุกดาหารแล้ว กลับไปหาแม่
พ่อธนาคารเขายังมาเปิดเลยเนี่ยพ่อ
ฮะ
ธนาคารไหนจะเปิด
ใหม่สวัสดีค่ะ
เอาวนเอา
น้องดาวมาแก้
บ่เปิดโอนอันนี้
พญาซ่านมาลักเมื่อ
โอ้ยยายซานมันกักเลย
ลักเมื่อแต่ว่า
ก็อยู่เบิ่งเจ้าของเลยเนาะ
รถเอารถยืมรถมอเตอร์ไซค์ไป
เอาท่า
5 ล้านเลย
เพิ่นเมื่อเกี่ยวเอาเสื้อผ้า
แม่นเราไม่จ้อยเลย
หรือเห็นมันใส่ถุงมาอยู่เสื้อผ้า
รถก็ยังมอเตอร์ไซค์ก็ยังเป็นเสียค่าอยู่ด้วย
<laughs>
ได้ก็มาเลยเจ้าแล้ว
นะคะจะทำอะไร
มาผมไม่เท่า
ครกใหญ่ๆอุ้มไหวบ่เนาะครกใหญ่
ได้หวาน
เป็นไรเนี่ยว่า ชาครั้งแรก รวมด้านโน้น ชาวบ้าน แต่เราก็ไม่ได้เป็นถ่าย
เด็กกัน
เราถ่ายไกลๆให้
เอาเบิดบ่
น่าจะมาเปิด อะไรของวัด ธุรกิจอะไรสักอย่าง
บ่เห็นนั่งแข่งเขามา
ไม่เห็นเลย
บ่ชื่อน้ำเขาแล้วเขาบ่มาบ่
นะ
ครับ
ต่อมาได้ บ่ทันฮอด8 โมงจักเขามาเด้
แลนรออยู่
แสดงว่ามารอบเที่ยง
ทอดปลาร้าปลาร้าปลาอีหยังทอด
สูตร
ไม่ได้ครับ ถ่ายไกลเอาครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ
พี่โบชิมือมือร้านบอก
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
พี่โบชิมือมือร้านบอก
บ่แล้วปลาไว้หั่นแหละ
พี่เมฆคือว่ามือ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 
ปลาที่มาหามือมันนี่
พี่คุยกับคนสาวนี่เลยก็มือ
โอ้ได้เช่าแล้วล่ะเดือนนี้
เดือนนี้เขาจ่ายแล้ว
เสียคือเก่า
ได้เสียอยู่เดือนนี้ค่ะ
แต่ว่าถ้าเขาบอกเขาว่าเขาสิซื้อเขาก็บ่ต้องจ่ายเขาเดือนหน้า
เออนั่นแหละ
มาปฏิบัติงาน ถ่ายบรรยากาศเหมือนเช่นเคยที่ทุ่งนาลุงพล ครับปู่ผ่องสวัสดีครับสวัสดีสุขสุขคนเด้อนะครับ
สวัสดีจ้า
มีเวลาเดี๋ยวมันนั่งอยู่เลย ไม่ดีแล้วลองฟังกันนะ
โอ้เรียบร้อยเลยครับ
คนมีบุญนะปู
โอ้
คนมีบุญ มาปุ๊บได้กินปั๊บ
ครับผมโอ้เห็นกล้องตัวนี้ โอ้ได้อยู่ได้กินแซ่บๆครับผม
กินอะไรอย่าง
หลายอย่างบ้านเฮานะอีสานบ้านเฮา
ทอดปลาแดก
ผักปลาแดง
หาเรื่องรถ
โอ้นะ ของกินข้าวนะครับ แซ่บๆนะ
วัดวิตามินอยู่
<laughs>
เอ้าเป็นยังไง นอนโอเคไหมฝันดีไหม
ไม่ได้ฝันเลย
โอเค
เอาเวลาคนใดมา
เดี๋ยวค่อยเชเพิ่งคลิปนี้
คลิปหยัง
เดี๋ยวเสียจะเบิ่ง
คลิปที่คอยลงทางนั่นบ่
บอคลิปนึง นอนแต่มันเป็นบรรยากาศทักทายอ่ะ
แม่ได้
ค่ะ ขอบคุณนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะ เป็นอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ที่พี่สกินนะคะ ของบริษัทมนโอมนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นนะคะครีมนะคะ เซรั่มเจล อาบน้ำซีบัคทอนพัทเบต้าคูแคนนะคะ ผ่านทุก YouTube ทุก คนทุกท่านนะคะ ที่อยู่สายคุณลุงคุณป้านะคะ ก็ได้นะคะ หรือว่าจะผ่านช่องแม่บุญถินกกอกก็ได้นะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแม่บุญถินกกอกด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ
วันที่มีบ้าน